มาอีกแล้วครับ ตำนานทันโลก ช่วง คุยสั้นๆ วันละเรื่อง
Okay.
ผมมาถึงที่ปักกิ่งครับ ผมเดินทางจาก กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะตั้งแต่วันที่ห้า วันนี้วันที่หกวันที่สองเราค้างคืนกันที่ ปักกิ่งนี่หนึ่งคืน ร่วงตอนเช้าเช้าเราไปทานข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ไปเที่ยวชมอะไรบ้างเล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราต้องเดินทางไปที่อูลู่เต่า อูลู่เต่าเนี่ยเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่ใหญ่มาก ฉะนั้นผมอยากจะให้ท่านผู้ชมตามผมไปนะครับ อูลู่เต่าจากปักกิ่งเนี่ยไปถึงนั้นประมาณสักสี่ร้อยกว่ากิโลเมตร ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงครึ่งประมาณนะฮะ ฉะนั้นวันนี้เรานั่งรถ วี ไอ พี เอ่อปกติมันจะแคบกว่านี้ฮะนี่เป็นโต๊ะอย่างดีครับอย่างน้อยๆเนี่ยเอ่อสองท่านสองแถว โอ้ถือว่าสบาย ดีกว่ารถไทย รถไฟไทยนี่แหมต้องยอมรับนะครับแต่ ต่อไปฮะไม่ช้า รถไฟไทยก็จะดีแล้ว ใจเย็นๆนะครับ อยากจะให้ท่าน ผู้ชมไปกับผมครับไปที่เมืองอูลู่เต่า ท่านทูต ท่านอธิบดี คุณจูคุณฉลอมผมอีกท่านหนึ่งห้าคนด้วยกัน เราจะไปที่นั่นใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครึ่งครับ ท่านผู้ชมครับ จากนี้ไปผมจะพาท่านผู้ชม ไปกับผม นั่งรถไฟ ก็เรียกรถไฟความเร็วสูง รถไฟเส้นทางเส้นนี้นะครับจะมุ่งหน้าไปถึงหูรูเต่า และก็เส้นทางเส้นนี้สามารถที่จะไปทางทิเบตไปทางเหนือของภาค เหนือหรืออีสานของสาธารณประชาชนจีน ความเร็วของรถไฟนั้นมีระยะทาง ที่จะต้องใช้เวลาจากหูรูเต่าเนี่ย ประมาณสักไม่เกินสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงครึ่งนะครับ จะเห็นนะครับที่นั่งและก็สถานที่ การที่เรานั่งนั้นค่อนข้างจะใหญ่นะฮะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบดูแลแล้วก็เอาใจใส่ ถามผู้โดยสารว่ามีอะไรที่ให้เขาต้องบริการบ้างนี่แหละครับคือ บรรยากาศที่ผมนั่งรถไฟจากปักกิ่งไปที่เมืองหูรูเต่า ท่านผู้ชมครับท่านอธิบดีสมพงษ์วงศ์เกษมแล้วก็ท่านสจฉลอมสงล่าท่าน ทูตหลีเม่าเนื่อพาเราไป จะเห็นว่าบรรยากาศในรถไฟนั้นผมต้องบอกเลยครับว่านานๆหรือไม่เคยนั่งรถไฟความเร็วอย่างนี้เลย รถไฟความเร็วสูงประมาณสามร้อย ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเร็วนะครับ เรามาถึงเมืองหูลู่เต่านะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศที่ผมกำลังจะบอกว่าการที่เรามาในเมืองที่ไม่เคยมาเนี่ย ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าการ ใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของแต่ละภาคนั้นไม่เหมือนกันครับ เราได้นำสัมภาระที่นำติดตัวมานั้น เพื่อจะไปที่พักครับ เดี๋ยวสักครู่ท่านผู้ชมครับ ผมจะพาให้ท่านผู้ชมนี่คือสถานี รถไฟความเร็วสูงของเมืองหูลู่เต่านะครับ จะเห็นได้ว่า สะอาดสะอ้านก็ใหญ่โตสะดวกสบาย นี่คือบรรยากาศที่ผมนำให้ท่านผู้ชมได้มาชมกันครับ ครับอีกสักครู่ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าผมกำลังจะบอกเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างครับ เชิญครับ
ผมมาถึงเมืองหูลู่เต่าแล้วนะครับ สถานีของ รถไฟที่นี่แหมใหญ่โตมโหฬารมาก หูลู่เต่าเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งเขาเรียกเมืองติดชายทะเล เขาบอกว่าที่นี่อากาศดีครับ เดี๋ยวสักครู่อากาศค่อนข้างวันนี้ก็คงจะเริ่มเย็นละเย็นแล้วฮะแล้ววันนี้เราจะไปพักกันที่เมืองหูลู่เต่า ท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าเรามาถึงเมืองนี้แล้ว เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมว่าหูลู่เต่านั้นมีอะไร เชิญครับ
ท่านผู้ชมครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางมุ่งหน้าไปที่พัก มีเจ้าหน้าที่ของเมืองหูลู่เต่ามารับเราที่นั่น นับว่าได้รับความสะดวกสบายหลายอย่าง แล้วก็สองข้างทางผมสังเกตนะครับ ถนนหนทางของเมืองหูลู่เต่านี่โอ้โห คิดดูนะครับ ถนนมันใหญ่โตกว้างขวางมากนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมติดตามไปครับ